I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. Need a handout, I already stand out, starting to advance.
สำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมก็มาเล่น Capheny นะครับผมก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเพิ่งได้ skin Capheny กันมานะครับ เป็น skin ฟรีด้วยนะ แล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับ ดูดิ ชุดแบบเป็นทรงสีดำแดงอ่ะ สีดำแดงเนี่ยคือมันเท่แล้วก็สวยอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะกำลังหาแนวทางเล่นอยู่นะครับ มา ก็มาดูแนวทางการเล่นในคลิปนี้กันนะครับผม มาถึงเนี่ยผมจะเป็น skill 2มาก่อนครับ เพราะว่า skill 2เนี่ยมันจะได้เจาะเกราะนะครับผม มันก็จะ trade lane ดีนะ แต่ว่าถ้าเกิดอัพเป็น1มาเนี่ยมันก็ต้องหวังคีนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าผมเนี่ยดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็เล่นเจาะเกราะดีกว่า ทำไม skill 1เนี่ยมันจะต้องหวังคีครับ เพราะว่าตอนยิง beam เนี่ยอ่ะมันจะต้องคีเนาะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอัพเป็น skill 1มาก่อนเนี่ยเราก็ควรที่จะออกมาเป็นมือคีชิ้นแรกก็ได้นะ trade โหดดีนะครับ แต่ว่าในเกมนี้ผมเลือกมาเป็น ตีไวนะครับผมตีไวแล้วก็อัพ2มานะ โอ้ผมไม่ได้นกตัวนี้นะ แล้วก็เหมือนว่า เจ้าของ ID เนี่ยจะเล่นเป็น rune ดูดเลือด10ด้วยนะ เป็น rune ตาม top serv นะครับผม ผมเห็น top serv เขาเล่นกันหลายคนก็เลยลองเล่นดูครับว่า rune นี้มันดีไหมนะครับ แต่ว่าข้อเสียเลยเนี่ยคือเดินช้าผม แต่ว่าข้อดีเลยคือ มันดูดเลือดโหดนะครับ rune นี้ แต่สังเกตเลือดนะดูดิเลือดไม่ลดเลยนะตี creep ตัวเล็กเนี่ย แต่ว่ามันก็จะเดินไล่ยิงอะไรช้าหน่อยนะ rune นี้เนี่ยผมว่ามันเหมาะกับ ถ้าเกิด เจอตัว poke เยอะๆเนาะแบบเล่นกับเอลสูอะไรเงี้ย สมมติเป็นเอลสู poke มาแล้วก็ยิงดูดเลือดอันนี้น่าจะเหมาะอยู่นะครับผม แต่ก็ต้องดูระยะยาวครับ ว่าเล่นดีไหม เราสามารถยิงแลกกับเอเลนดอร์ได้นะเอเลนดอร์เจ็บกว่าเพราะว่าเรามีดูดเลือดนะครับผม แต่ว่าป่าเรายังไม่มานะป่าเราเป็น The Flash นะครับ ผมรอเติม damage นะ ยิงให้ก่อนเลยครับ ก็อย่างนี้ผมไล่ทีรีสุดได้นะ แต่เอนดอร์เหมือนจะเดินไปครับผมตรงนี้เราต้องถอยออกมาก่อน เดอะแฟตเข้าไปนะไปใส่เอนดอร์ครับ แต่น่าจะจบ fight เท่านี้นะโดยที่เราไม่ได้ object อะไรเลยครับ จริงๆเนี่ยป่าเราเล่นล่างอยู่แล้วเนี่ยป่าเราควรจะ เอา dark นะ ได้ไหม <laughs> โอ้โหไม่ได้เลย นก2ตัวไม่ได้สักตัวเลยครับผมตอนนี้ แล้วเดอะแฟตเข้าไป อ๋อผมก็นึกว่าจะรวบนะเมื่อกี้นี้เข้าไป3ตัวถ้ารวบได้ผมว่าสวยนะ รวบด้วย ulti นะโอ้โหแรง แต่ว่าผมมีดูดเลือดไง เจอกับยูเอนี่รูนดูดเลือดก็ดีเหมือนกันนะครับผม พยายามหลบละ พยายามหลบที่สุดแล้ว ไอ้นี่มันยังไงเนี่ยตายไปนะครับ ผมจะขึ้นเป็นทารอนชิ้นที่2เลยนะ ทารอนเนี่ยก็ให้ดูดเลือดนะครับผม เราจะยังไม่ค่อยหวังคีนะ เพราะผมรู้สึกว่าลองเล่นดาบคีชิ้น2แล้วเนี่ยพอมันไม่คีเนี่ยมันรู้สึกผิดหวังนะครับผม ก็เล่นทารอนนะทารอนก็เสถียรหน่อยไม่จำเป็นต้องคีก็ยิงแรงครับแล้วดูดเลือดโหดด้วยดูดิ มาที่ ยิงไปเขาเจ็บเราไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะครับผม โอ เคผมไม่กลับกันเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวคีไปชนแล้วแล้วตัวนี้ผมขอ โอ้ดูเลือดทีละ100นะยิงบีบไป ผู้เล่นเนี่ยเหมือนจะรับเลนบนนะ แต่ผมอยากได้ยิงคีแบบเพราะผมต้องการดูดเลือด ขอดูดเลือดหน่อยครับพี่โอเคได้ประมาณนี้ก็ดีครับเดี๋ยวมีเลือดหลังป้อมให้เก็บแต่ตรงนี้อุ้ยตบสวย เอ้ยอันติฟิกได้นะ โอเคเดี๋ยวว่าเก็บงานได้ดีครับ เออร์เล่าเดินมานะเอ้ยเออร์เล่าอะไรอะ วีโร่เรียกผิดไปแล้วผม อาสิบเขานะโอเคสวย อันนี้ยังไงเนี่ยอยู่ๆก็เดินมามอบเหรอ เหมือนเรียวม้าจะ warp มานะไม่เรียวม้าก็ป่าเขาอะโอเคเป็นเอดอ warp ขึ้นมาเลยครับผม เมื่อกี้นี้เราเห็นจาก minimap การยืนเรียนคาเฟ่มันก็จะประมาณนี้นะถ้าเกิดมีเพื่อนมาเล่นด้วยมันก็จะดีอะคาเฟ่เนี่ยอ๋อถ้าเกิดเพื่อนมาพาเล่นมาพาชงอะ มันจะ snowball มากๆกันนะ ตายปะตายปะตายครับผม ยิงจนตายครับ <laughs> ขี้แรงอยู่แล้วเนี่ยเป็นพันเลยอะ โหดูเลือดดูเลือดทุกคน ดูเลือดเด้งดิ ตึ๊ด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 จะเต็มหลอดแล้วอะ เลือดเด้งเวอร์ดินะดูนี้แต่ว่าเดินช้าจัดเลย ยิงเป็นเส้นตรงครับจะได้โดนหมด เส้นไม่ตรงแล้วอันนี้เส้นเบี้ยว โหยิงธรรมดาดูดเลือดทีละ50เลยนะทุกคน ดูดเลือดเยอะจัดเราเล่นคู่กับทารอนด้วยอ่ะมันก็ดูดเลือดประมาณ20 เปอร์อ่ะไม่ดิเกือบ30 เปอร์นะ โอ้โหมังกร อันนี้ combo หรือเปล่าเอ้ยมาทำไมอ่ะ เอาด้วยเหรอเอาด้วยเหรอมาดิ ยิงไป แล้วผมเลือดเด้งไง <laughs> เลือดผมไม่ลดเลย เอ้ยข้างบน ต้องโดนแล้วป่ะ เอ็งมาฟาร์มขนาดนี้เหรอหืม มาดิ มาครับมาครับโอ้โหเยน่าได้ป่ะ แต่ไม่เป็นไรทุกคน คือตอนนี้เราเจอทีลีเนี่ยเราเดินใส่ได้แล้วนะทีลีสู้เราไม่ได้แล้วตอนนี้ของเราเยอะกว่าเยอะเลย โอ้ยิงชี้ดูเลือดทีละ200ให้ผมว่ารูนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ มันดูแบบ <laughs> ไม่ต้องกลับบ้านเลยอะ มีดูดเลือดอะ แล้วก็ยิงแรกไปก็ไม่ค่อยจะเจ็บด้วยเจ็บมาก็มาดูก็มาฟื้นเลือดจากคีปป่าหรือว่าคีปในเลนก็ได้ อันนี้คือ UA เนี่ยโป๊กเหนื่อยนะ เพราะผมไม่ได้ซีเรียสเลยอะ เลือดผมลดผมก็มายิงคีปป่าดิเต็มหลอดละ ตัวคาเฟ่มันเป็นตัวที่สามารถยิงไปด้วยแล้วก็เดินไปด้วยได้นะมันก็เลยแบบ เป็นตัวที่ค่อนข้างโถมเกมโหดอะถ้าเกิดมันได้ไหลอะได้รวยต้นเกม จบเกมง่ายนะฮีโร่ตัวนี้ แล้วฝั่งนู้นเนี่ยเขาหยิบไปเป็นทีรีด้วยไงทีรีมันก็ไม่ได้ตัวเก่งเลนขนาดนั้นน่ะ โอ้เอนดอร์โดนไป2 beam แอบหลับ ติแล้วฟิกแล้วอย่างนี้โดนผมอย่างนี้โดนผมครับ ผมฟรีอยู่ครับผมฟรีอยู่นะว่าแต่เหมือนจะไม่ฟรีแล้วบีม ผมไม่ชี้เลย อยากได้เลสจังเลย ป่าเราเนี่ยไม่น่าจะใช้เลสแล้วนะ เพราะผมล่า skill ไม่ติด เอาเลสป่ามาใช้เลยแล้วกันนะเราเป็น carry ครับแล้วตอนนี้ผมรวยอ่ะ ผมสามารถแบบเดินเล่นเดินยิงได้แล้วอ่ะ ไม่ได้เล่นคาเฟ่นานแล้วพอแบบ เล่นคาเฟ่แล้วรวยๆนี่รู้สึกสนุกมากๆเลย มัน feel เดียวกับอิกกี้เลยอะ เดินไปด้วยจ่าย damage ไปด้วยได้อะดูดิเดินไปเดินไปแล้วยิงโอ้ ทีลิยิงแรกไม่ได้นะตอนนี้ คาเฟ่มันรัวปืนโหดมากอะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แล้วก็ สำหรับปืน beam กับปืนกลเนี่ยควรใช้ตอนไหนถ้าเกิดมันอยู่ในระยะใกล้ๆเนี่ยก็ยิงปืนกลไปเลยครับแต่ถ้าเขาจะหลุดระยะเราแล้วเนี่ยเราก็ค่อยเปลี่ยนเป็น beam ยิงก็ได้หรือว่าเราจะเปลี่ยน beam ยิงเก็บงานก็ได้นะครับผมแต่ก็ต้องลุ้นคีย์หน่อยนะ beam อ่ะหรือว่าจะยิงเปิดนี้ก็ได้นะ ผมมีดูดเลือดมาเด็กพี่ชาย เอาเอเดนตอตก มันสไลด์อะผมยิง beam ไม่ถึงนะ หรือว่าแบบถ้าเกิดเรามั่นใจว่าเราสามารถยิง beam แบบ เราปิดสกอร์เขาได้เนี่ยเราก็ beam เบิ้ลได้นะ ยิง beam เบิ้ลก็คือแบบ เราเปลี่ยนเป็น beam แล้วเราก็ยิงแล้วเราก็สไลด์เราก็ยิงอ่ะมันจะ cancel animation นะครับผมมันจะยิงรัวได้นะ เนี่ยประมาณเนี้ยคือมันจะยิงรัวเลย ยิงโคตรเพลิน แล้วก็ beam เนี่ยเอาไว้ต่อได้เพราะว่ามันจะยิงไกลกว่าปืนกลนะแบบเรายิงแล้วเราก็ถอยก็ได้นะครับผมยิง beam หนึ่งทีสไลด์ถอยอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเกิดคีก็จะแรงนะครับผมถ้าเกิดไม่คีก็ได้เลือดอยู่ครับแต่ว่าไม่แบบไม่ได้แรงเวอร์ขนาดนั้น แล้วก็แบบถ้าเกิดคีมันมาเป็นเส้นตรงเนี่ยเรายิง beam ได้แต่ไอหมอนี่อะไรเนี่ย เอาไปสอง beam บัมบัม <laughs> ล้ม อะไรเนี่ยอันนี้โยนปะเนี่ยอยู่ก็เข้ามาคนเดียวเฮ้ย เอ้ยอ๋อเขามีเพื่อนครับเพื่อนเขามาแต่ว่าเข้าไวไปหน่อย เข้าไว เมื่อกี้นี้อยากเดินเข้าไปยิงอยู่แต่ว่าก็ต้องระวัง skill เร็วมานิดนึง ดูเลือดทีละ600โอ้โห แบบนี้นี่ถ้าเกิดต้นไม้เล่นกับผมยาวๆเนี่ย น่าจบเกมไม่ยากนะ ตายไหมเอนดอร์โอ้โหได้แข็งว่ะทุกคน แต่ไหลจัดเกมนี้ คาเฟ่เนี่ยเป็นตัวที่แบกดีมากๆเลยนะถ้าเกิดแบบมีคนมาพาเล่นแบบเนี้ย เจอใครมันก็ยิงหายไปอะเนี่ยไปเด ยิงนัดหนึ่งนะอันนี้ไม่ชี้ 1,500 <laughs> แล้วผมมาหน้าถูกำแพงอะไรเนี่ย ก็แต่ skin นี้สวยมากเลยนะทุกคนดูดิ ชุดเอยสีชุดเอยอย่างสวยอะ มาอยู่มาอยู่มาอยู่ บูม ไม่ถึงไม่ถึง บูม ให้เขาเข้ามานะเราไม่ต้องเข้าไปเพราะว่าเราเนี่ยมันวิ่งช้าให้เขาเนี่ยเข้ามาหาเราน่าจะดีกว่า นี่แหละเอาชัวร์ครับเดินมาช่วยเพื่อนก่อน เดี๋ยวจะโดนผลิต ที่เข้าไป 2,500 มังกรล้มเลย พยายามหาเล่นนะเพราะว่าเกมเรานำอยู่เราก็ไม่ควรปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามฟาร์ม ผมเนี่ยคือรวยมาก คือพยายามกดรวมกลุ่มอ่ะให้เพื่อนมาเล่นด้วยอ่ะ ถ้าเกิดเพื่อนไม่มาเล่นด้วยเฮ้ย นี่แน่ ตายครับผม อุ้ยฟิกเหรอ มาดิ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 โอ้ย มาหลายทางจังมาหลายทางจังเลย ผมฟิกไง ตายครับ ได้เล่นอยู่ได้เล่นอยู่ช็อตนี้ได้เล่นอยู่เรียบร้อยครับยูเอไม่น่าจะรอด แบบนี้นี่โอกาสจบบ้านได้แล้วเนี่ย ยิงบีมไปก่อนบีมเนี่ยมันยิงนอกระยะป้อมได้นะเห็นปะมันยิงไกล ยิงตอดป้อมได้ครับ เดี๋ยวชิ้นสุดท้ายเนี่ยผมขึ้นเป็นดาบแดงเลย เอาแบบแรงๆเลย เกมนี้เนี่ยไม่ต้องเป็น ก่อเกิดแล้วทุกคนเพราะว่าฝั่งกูเนี่ย มีตัวล้วงแค่เรียวม้านะ แล้วเอเลนดอร์เป็นป่าแต่ว่าเขา สู้ผมไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้โห คือผมรวยเกินที่เอเลนดอร์มันจะสู้ไหวแล้วนะตอนนี้ ก็แต่ rune นี้ดีนะเนี่ยดูดเลือดอะ ทุกคนดูดิ ยิง creep ตัวเดียวเลือดเต็มอะมาดีอะไป2นัดเอาไป2นัดเอาติไล่ด้วยจ่าย damage แบบสุดๆเจ็บไม้ก็ทำไงครับเจ็บไม้ก็รีเลือดครับโอ้แต่ว่า creep เข้าครับผม ขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยป้อมอะผมไม่แตกเหรอเหลือ800 300 1อะ1นัดแล้วกัน แล้วต้องไปสุดแล้วครับผมแล้วแลกกันไปครับตรงนี้ มาอยู่ครับมาอยู่ครับเพื่อนๆ carry กำลังมานี่นะนี่นะโอ้ฟิกเหรอ ฟิกเหรอเนี่ย ไอ้ต่อไอ้หมอนี้มันแบบ มันใส่สุดจังวะไอ้วีโร่ตัวเนี้ย บวกไม่พักเลยวะ เขาเล่นแบบเขาไม่ค่อยรอ carry นะไม่ค่อยรอตัวจ่าย damage อะแบบเข้ามาเล่นคนเดียวอันนี้ก็ถึงแม้ว่ามันจะ flick ทำจังหวะสวยก็จริงยก2ยก3แต่ว่า ตัว damage เข้ามาไม่ได้ทุกคนก็เหมือนเล่นฟรีอะ ขอยิงหน่อยขอยิงปัง ปังโอ้โห โอ้ผมถ้าเกิดคีสองนัดเมื่อกี้นี้อาจจะตายได้เลยปะ แต่ว่ามันคีแค่นัดเดียวคือนัดที่2โอ้ย คีที 4,000 เลยเหรอ โคตรแรง ดาบแดงแรงฤทธิ์ว่ะทุกคน เดินบอกละผมมาอยู่ โอ่ง เอ็นดอร์คือเลือดเอ็นดอร์ ยิงทีกลับบ้านอ่ะ เรามาโซนตรงนี้ได้นะ ผมล่อคนให้อยู่ ผมมีฟิกอยู่นะ ขึ้นมา ฟิกออก แล้วสาดด้วย ulti รอเขา ulti ก่อน แล้วก็ค่อยยิงแล้วก็ค่อยยิงบีมยิงโอ้โห 4,300 หนีก็ต้องถอยอะ เอ็นดอร์เรียวม้าวิ่งให้ไวเลย เอเลนดอร์ไม่รอดแล้วเหลือเรียวม้าคนเดียวแบบนี้ แบบนี้จบบ้านหรือเปล่าครับ ยังแข็งอยู่ยังแข็งอยู่เรียวม้าคนนี้ ยังแข็งอยู่ครับ คลิปกลางเข้าปะ เหมือนจะไม่เข้าครับไม่เป็นไรเรายิงเลยโอเคคลิปเข้าพอดีครับ เหลียวมาไป2นัดโอ้โหฟิกเลยฟิกลั่นเลย ยิง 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 <laughs> มา คาป้อมเลยครับผม ป่าเถื่อนมากทีมเรา GG ครับ ก็บิวนี้นี่จะไม่ได้เล่นเป็นเกาะเกิดนะแต่ถ้าเอาชัวร์เนี่ยชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็ควรจะเป็นเกาะเกิดนะครับผมแต่ว่าเกมนี้ผมห้าวไปหน่อยเล่น damage สุดเลยเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ไม่ได้มีตัวล้วงนะครับผมเหตุผลที่ผมไม่ออกเกาะเกิดนะครับเดี๋ยวเรามารอดู damage ในเกมนี้ดีกว่าผมว่า damage น่าจะจ่ายไปเยอะนะเพราะว่าผมค่อนข้างห้าวอยู่อะยืนแถวหน้าแล้วก็ยิงเลยอะเพราะว่าเรามั่นใจไงว่าเราแบบจะไม่ตายเรามี damage เรามีดูดเลือดอะทุกคน ไหนดู damage หน่อยสิ โอ้โห damage 46% น่ะ รับ damage 25รับ damage ระดับ2แล้วเรียกว่า carry แถวหน้าโอ้ damage เกือบครึ่งทีมนะ 46% สกอร์ได้15 25ครับผม ก็นี่แหละทุกคน Capheny นะครับถ้าเกิดได้รวยต้นเกมเมื่อไหร่บอกเลยว่าไหลจบเกมยับครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับแนวทางการเล่น Capheny นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่น Capheny ทุกคนนะครับผมมีอะไรสงสัยเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ถามกันได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ